ร้องทุกข์กับบรรจงครับนำเสนอเรื่องราวความเดือดร้อนของชาวบ้าน เรื่องที่ไม่ได้รับความเป็นธรรม วันนี้มีชาวชุมชนร่มโพทองพัฒนา อยู่ที่หมู่ 16 ตำบลคูคตอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี ร้องทุกข์บอกว่าสังกะสีจากป้ายโฆษณาใหญ่บนตึกร้าง ปรากฏว่าเผยอครับ โดยเฉพาะฝนตกลมแรง เกรงว่าเดี๋ยวจะเกิดอันตราย วันนี้เราส่งทีมงานของเรานะครับ คุณเนยณัชนิตลงพื้นที่ไปตรวจสอบครับ
ร้องทุกข์กับบรรจงวันนี้นะคะเป็นเรื่องราวที่ชาวบ้านร้องเรียนถึงปัญหาแผ่นสังกะสีจากป้ายโฆษณาขนาดใหญ่ด้านหลังที่คุณผู้ชมเห็นนะคะใหญ่มากๆจริงๆบนอาคารนั้นเก่าไม่พอนะคะชำรุดเสียหายอย่างที่เห็นห้อยตรงเตงแบบนั้นนะคะวันดีคืนดีขี่รถจักรยานยนต์ผ่านเข้าชุมชนนะคะสังกะสีร่วงลงมาไม่รู้ว่าวันไหนใครจะเป็นผู้โชคร้ายโดนบาดนะคะเขากลัวว่าวันหนึ่งเนี่ยจะเกิดอันตรายกับคนนะคะแล้วก็มีการร้องเรียนหน่วยงานไปแต่ว่าตอนนี้เนี่ยหาคนที่เป็นเจ้าของไม่ได้นะคะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงสะท้อนของชาวบ้านในพื้นที่กันหน่อยค่ะ
ป้ายนี่มันนานแล้วนะ
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นตอนนี้มันชำรุดยังไงบ้างแล้ว
มันชำรุดสิฝนมันมาเวลาพายุมาเนี่ยไอ้สังกะสีมันก็จะปลิวลงเนี่ย หนูอย่างที่เห็นนะเห็นไหมปลิวมากองเนี่ยเขาก็เก็บกัน มาไว้ กลัวมันจะไปบาดคอใครนะใช่ไหม เวลาขี่รถมาไม่รู้อีโหน่อีเหน่นะ อยากฝากถ้าใครเป็นเจ้าของก็ช่วยมาเอาลงให้หน่อยเพื่อความปลอดภัยของคนในชุมชนและคนสัญจรข้างนอกด้วยบางทีมันปลิวไปถนนนอกนะ
ถนนวิภาเนี่ยเหรอแม่
เนี่ ยถนนที่วิ่งผ่านเนี่ยมันปลิวไปนั่นนะ เวลาลมแรงอ่ะมันจะปลิวไปนะลูกจะไปหาใครมารับผิดชอบเพราะเจ้าของไม่มีเนี่ย ถ้าตายก็ คงตายฟรีมั้ง
ซึ่งไม่อยากให้มันเกิดขึ้นอยู่แล้ว
ใช่ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นใช่ขอฝากคุณบรรจงชงข่าวหน่อยนะคะ ช่วยฝากบอกเจ้าของตึกนี้ให้ มาช่วยเอา เหล็ก หรืออะไรที่มันชำรุดเนี่ยลงให้ชุมชนหน่อย
ก็นานอยู่นะคะ ก็ประมาณเกือบๆเดือนแล้วอะค่ะ ตั้งแต่เริ่มฝนตกแรงๆ ลมพัดแรงมันก็ ชำรุดมาเรื่อยๆเรื่อยๆ ตอนนี้มันเยอะแล้ว อยากให้เจ้าของเขามาเอา ช่วยเอาป้ายออก ก็แจ้งกับทางเทศบาลน่ะค่ะ เขาก็ว่าจะประสานงานให้ แต่ท่านก็ประสานงานให้อยู่ค่ะ แต่ยังไม่เห็นเจ้าของเขามาติดต่อ ฝากบรรจงชงข่าวด้วยนะคะ ช่วยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขณะที่ทีมงานร้องทุกข์กับบรรจงประสานมายังนายวีรพจน์ปานนุ่มรองนายกเทศมนตรีเมืองคูคตให้ข้อมูลว่าก่อนหน้านี้ได้รับเรื่องร้องเรียนจากทางชาวบ้านในชุมชนนะคะว่าปัญหาหลักๆเนี่ยชาวบ้านกลัวเรื่องความไม่ปลอดภัยจากสังกะสีที่ชำรุดเสียหายซึ่งจากการตรวจสอบก็พบว่าแผ่นป้ายโฆษณานะคะอยู่บนอาคารของเอกชนโดยมีเจ้าของคือเจ๊เกียวซึ่งเป็นเจ้าของกิจการเดินรถเชิดชัยทัวร์สิ่งที่ทางเทศบาลเมืองคูคตดำเนินการคือประสานไปยังเจ๊เกียวโดยการออกหนังสือทางราชการแจ้งเตือนและให้ดำเนินการแก้ไข แต่ขณะนี้ยังไม่มีการติดต่อกลับมาหลังจากนี้เทศบาลก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายต่อไปค่ะ
ถ้าหากเจ๊ไม่สะดวกนะก็ติดต่อมาเทศบาลก็ได้ทางเทศบาลยินดีนะฮะที่จะรับรื้อให้ท่าน นะครับเพราะว่าไม่ต้องนั่นนะแม่แต่อาคารนะมันก็ยังพอได้แต่ไอ้สังกะสีหรือเหล็กอะไรเนี่ยเราก็จะได้รื้อเอามาลงมาก่อนนะครับ
เพราะถ้าทำโดยพลการก็ถือเป็นการ
บุกรุกครับทางเทศบาลไม่กล้าหรอกครับเพราะว่าตอนนี้มันมีกฎหมายนะฮะ คือถ้าเราไปทำโดยเจ้าของไม่ยินยอมเนี่ยมันเอื้อประโยชน์เราเอาคนงานหรือเจ้าหน้าที่ไปทำเนี่ยมันผิดระเบียบและกฎหมาย
ทีมงานร้องทุกข์กับบรรจงนะคะเราประสานไปยังเจ๊เกียวนะคะซึ่งเป็นเจ้าของอาคารรวมไปถึงแผ่นป้ายโฆษณาดังกล่าวก็ได้รับข้อมูลว่าตอนนี้ได้รับหนังสือจากทางราชการแล้วนะคะแล้วก็อยู่ระหว่างการหาผู้รับเหมาเพื่อที่จะเข้ามาเร่งรื้อถอนแผ่นป้ายโฆษณารวมไปถึงจะทุบอาคารทิ้งด้วยเพราะไม่รู้ว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นนะคะเจ๊เกียวบอกว่าหลังจากนี้ภายใน1เดือนจะดำเนินการแก้ไขทันทีค่ะข่าว เวิร์คพอยท์ ช่วยคนไทยและไขความจริงกีรติศรีน้อยถ่ายภาพณัฐนิตเทียนน้อยรายงานสนับสนุนการรายงานโดย AIS 5G ค่ะ
คุณผู้ชมอย่าลืมนะส่งรายละเอียดข้อมูลเกี่ยวกับการร้องทุกข์มาได้นะครับตามช่องทางนี้นะครับ ที่หน้าแฟนเพจ เฟสบุ๊ค ร้องทุกข์กับบรรจงส่งมาทางกล่องข้อความนะ inbox เข้ามา คลายทุกปัญหาไม่เป็นธรรมจำไว้บรรจงช่วยได้